สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล2นะคะ โรงเรียนวัดไผ่ล้อมอินทอุทัยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนในหน่วยของรักเมืองไทย อันนี้นะคะก็คือแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะจะมีทั้งหมด 6 ภูมิภาคค่ะ มีทั้งหมด 77 จังหวัดนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นภาคตามสีดังนี้นะคะ สีเขียวอ่อนอันนี้นะคะ เรียกว่าภาคเหนือค่ะ สีม่วงอ่อนตรงนี้นะคะก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สีส้มตรงกลางนะคะ เรียกว่าภาคกลาง สีม่วงเข้มด้านล่างนี้นะคะ เรียกว่าภาคตะวันออก ซึ่งจังหวัดจันทบุรีของเรานะคะ ก็อยู่ในภาคตะวันออกตรงนี้นี่เองค่ะ และนี่นะคะ สีเหลืองก็คือภาคตะวันตก และสีสุดท้ายอยู่ทางด้านล่างสุดของประเทศไทยนะคะ เรียกว่าภาคใต้ค่ะ และการกล่าวทักทายนะคะ คนไทยจะใช้คำว่า สวัสดี ผู้ชายนะคะจะพูดคำว่า สวัสดีครับ ผู้หญิงจะพูดคำว่า สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือธงชาตินะคะ ประจำประเทศไทยของเรานะคะ ธงชาติของเรานะคะ เรียกว่าธงไตรรงค์นะคะ มีทั้งหมด3สีด้วยกันค่ะ 5 แถบนะคะ สีแรกก็คือสีแดงค่ะ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ และนี่ก็คือสัตว์ประจำชาติของเรานะคะ ช้างค่ะ ช้างนะคะเป็นสัตว์ประจำชาติไทยนะคะ มายาวนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ บ้านเราจะมีช้างอยู่เป็นจำนวนมาก นับเป็นแสนๆตัวเลยเมื่อในอดีต แล้วก็ช้างส่วนมากนะคะ จะใช้ถูกในการทำสงครามนะคะ และประเทศไทยของเรานะคะ ก็เคยใช้ช้างนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของธงชาติ เรียกว่าธงช้างเผือก ก่อนจะเปลี่ยนแปลงมาเป็นธงไตรรงค์ที่เด็กๆได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และนี่คืออาหารประจำชาติของเรานะคะ หน้าตาแบบนี้เรียกว่าต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้งนะคะ เป็นอาหารประเภทแกง เป็นอาหารคาวนะคะ ที่รับประทานกับข้าวสวย แล้วก็รับประทานกันโดยทั่วไปนะคะ ในทุกๆภาคของประเทศ แต่ว่ารสชาตินะคะ จะเน้นไปที่รสเปรี้ยวรสเผ็ดนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ จะรู้จักต้มยำกุ้งเป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นดอกไม้ประจำชาติค่ะ ก็คือดอกราชพฤกษ์หรือบางคนจะเรียกว่าดอกคูณนะคะ ดอกราชพฤกษ์นะคะ มีลักษณะดอกนะคะ เป็นช่อหรือว่าเป็นพวงนะคะ มีสีเหลืองสดใสเลยค่ะ แล้วก็ดอกราชพฤกษ์นี้นะคะ จะบานในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไปถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปีเลยค่ะ ภาษาที่เราใช้กันนะคะก็คือภาษาไทยซึ่งเรามีตัวหนังสือนะคะเป็นของประจำชาติเราเองก็คือพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยนะคะจะมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ ก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะตามแบบที่เด็กๆเคยได้ท่องไปนั่นเองค่ะ นี่เลยเด็กๆเคยเห็นไหมคะรถแบบนี้เรียกว่าอะไร แบบนี้นะคะเรียกว่ารถตุ๊กตุ๊กค่ะ รถตุ๊กตุ๊กนะคะเป็นรถโดยสาร3ล้อ รถตุ๊กตุ๊กนะคะจะนั่งแล้วก็โกกลมเย็นสบายเลยค่ะและยังได้สัมผัสวิวทิวทัศน์นะคะสายลมแสงแดดนะคะแล้วก็จากรูปลักษณ์นะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะทำให้ชาวต่างชาติชื่นชอบรถตุ๊กตุ๊กของเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ และกิจกรรมในสัปดาห์นี้ก็คือให้เด็กๆนะคะส่งภาพการไหว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะคุณยายคุณย่านะคะคุณตาคุณยายที่บ้านนะคะก็สามารถส่งมาได้นะคะที่รายกลุ่มนะคะเพราะว่าการไหว้คือเอกลักษณ์ที่สำคัญของคนไทยนะคะดังนั้นคุณครูยุ้ยจะรอชมภาพการไหว้ที่สวยๆของเด็กๆในรายกลุ่มนะคะ